ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็พาขึ้นเขาคือเก่าครับผม มากับน้องแพง
สวัสดีเจ้า
เลาะหาเบิ่งเห็ดกอครับผม บ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ
ยังบ่เจอเลย
บ่พ้อบ่ เก็บมาได้สองสามดอก เริ่มบานไปแล้วครับเห็ดกอ เอา บ่รู้ว่าสิมีบ่นะครับ จั่งใดก็ลองหาเบิ่งก่อนครับ ลุ้นไปนำกันครับผม เช้านี้ก็อากาศหนาว แดดกำลังออกอุ่นๆครับผม แยกกันหาอยู่ตามนี้เนาะครับเนาะ หมานบ่เนาะ ดอกหนึ่งครับผม แตกแล้วครับ เริ่มแตกแล้วครับ แห้งหลายแล้ว ดอกบานครับ บานเบิดแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับผม ลืมบอกไว้ต้นคลิปอีกแล้ว <laughs> เอา นี่ครับ ใกล้สิ้นปีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ยังเก็บเห็ดอยู่ครับ <laughs> เห็ดยังออกพอได้เก็บ ก็มาเล็มเบิ่งอยู่เรื่อยๆครับ แต่ว่านี่ก็หายากแล้วล่ะ เอา เลาะไปเรื่อยๆครับผม นี่อีกสองดอกครับผม สองดอก แม่นบ่ บ่แม่น เหี่ยว เห็ดเริ่มเหี่ยวแล้วครับ สองดอก นี่หมู่มัน เห็ดก็อยากเกิดครับ <laughs> แต่ว่ามันบ่มีความชื้นนี่ครับ เอา แกงได้อยู่ครับผมนี่ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ ดอกหนึ่งครับผม แม่นบ่ล่ะ คือจังเห็ดกอขม อันนี้ ดอกหนึ่งครับ แม่นครับอันนี้ มันคล้ายกันนะครับกับเห็ดกอขม อันนี้ก็แม่น เห็ดกอแดงหวาน ไปแกงหวานๆนี่ครับเห็ดกอนี่ ขาหักละ มีอีกบ่ ใต้คุ้มไม้นี่ครับ ได้บ่น้อดอกนี่ โอ้ เอา พอได้อยู่ครับนี่ ดอกหนึ่งครับผม ลี้อยู่ใต้ใบไม้ครับ นี่ดีแท้ ดอกหนึ่งครับ อันนี้เป็นเห็ดแดงน้อยครับ ย่างมาไกลเติบ พ้อดอกหนึ่ง นี่ครับ ฮ่มนี่หลายดอกอยู่ครับผม ครั้งก่อนบ่ได้มาครับ มาบ่ฮอดนี่ นี่ครับ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หลายดอกอยู่ นี่ครับผม พอได้แกงตื่มกัน ปกติบ่เอาดอกครับ แต่ว่ามื้อนี้หายากครับ เก็บไปก่อน ดอกนี้สดอยู่ นี่ครับ ดอกนี้ก็ดีอยู่เด้นี่ครับ นี่มันแตกซื่อๆครับ ใต้ใบไม้ ดอกหนึ่งครับผม ตั้งกล้องก็ยากครับ สั่นๆครับผม โอ้ย เบิ่งครับนี่ สั่นลงไปพุ้นครับ ดอกนี้งามอยู่ครับ เอาได้อยู่ ได้บ่ดอกนี้ พอได้ครับผม เฒ่าโพด ดอกหนึ่ง ดอกงามอยู่ครับนี่ โดนพ้อดอกหนึ่งครับผม ดอกหนึ่งครับ เอา บัดนี้ เริ่มพอแกงแล้วครับนี่ อีกสองดอกครับผม เอ้ย ย่างมาตั้งไกล <laughs> กำลังพ้อสองดอกครับ สองดอก โอ้ย เกือบแห้งครับ เอา พอแกง นี่ครับ ดอกนี้งามอยู่ครับ นี่อยู่ข้างกัน เกือบบ่เห็นครับผม ดอกหนึ่ง เกือบย่างหนีเนาะครับเนาะ นี่ งามๆ เอา เริ่มหมานแล้วครับ มีอีกบ่ นึกว่าบ่มี ลี้อยู่นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆ ข้างหน้านี้ดอกหนึ่งครับผม นี่ อ้าว พอได้เก็บ พอได้เล็มอยู่ครับ ขึ้นดีแท้เห็ดกอ <laughs> นี่ครับ แห้งๆ ก็ออกครับ ขึ้นจนว่าสิฮอดสิ้นปี ก็บ่มีหมู่ครับ ดอกเดียว ดอกหนึ่งครับ นี่ ลี้อยู่นี่ครับผม ได้บ่ พอได้อยู่ครับผม แกงตื่มกัน อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งครับผม งามพอได้อยู่ครับ เอาอีกดอกนึงครับผม เกิดอยู่เดินเป็นแปลนเลยครับ มีดอกเดียว เอาละครับผม ฮอดทางออกแล้วครับบัดนี้ สรุปผลงานกันครับ ไอ้ได้บ่
จะเป็น
อันนี้
พอได้อยู่เจ้า
ของน้องแพง
ได้เห็ดแป้งตัว
เห็ดกอเห็ดแป้ง ผมคือบ่ได้เห็ดแป้ง ผมก็ได้แต่เห็ดกอแหละครับนี่ เห็ดกอดอกบานๆเนาะครับเนาะ เริ่มหายากแล้วครับ <laughs> เริ่มบ่ค่อยมีแล้ว ดอกตูมก็บ่ค่อยมีแล้วครับเนี่ย ก็น่าสิเบิดชุดสุดท้ายครับผม บ่รู้ว่าสิออกอีกบ่เนาะครับเนาะ เอา ถือว่ามันหมานครับผม นี่ หลายเติบอยู่ หมานเติบอยู่ครับผม ถ้ามักก็ซอยกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผม คลิปหน้าพาหาอยู่หากินทางใดก็ฝากติดตามครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
พอได้อยู่เนาะ นึกว่าสิบ่ได้ ดินแห้งๆ
เนาะ ดินมันแห้งขนาดเลย
ดอกก็เริ่มแห้งเริ่มแตกแล้วครับ เอา